เมืองหัวหินยามค่ำคืนเงียบสงบราวกับซ่อนความลับอันมืดมิด คลื่นทะเลกระทบฝั่งส่งเสียงสาดราวกับคำกระซิบ แสงจันทร์สาดส่องบนผืนทรายสร้างเงามืดทอดยาว โรงแรมหรูริมชายหาดดูสง่างามแต่แฝงด้วยความเย็นเยือก ลมทะเลพัดพากลิ่นเค็มปะปนกลิ่นน้ำหอมราคาแพง ในห้องสวีทสุดหรูไฟสลัวส่องแสงอบอุ่น แต่ความอบอุ่นนั้นหลอกลวงมันซ่อนความตึงเครียด นภัสนั่งอยู่บนเก้าอี้มองออกไปนอกหน้าต่าง ใบหน้าสวยงามของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ชุดเดรสสีขาวบางเบาระยิบระยับใต้แสงจันทร์ มือของเธอกำผ้าเช็ดหน้าแน่นจนข้อนิ้วขาว วรินทร์เจ้าบ่าวของเธอเดินวนไปมาในห้อง เขาสวมสูทสีดำดูหล่อเหลาแต่เย็นชา สายตาของเขาคมกริบราวกับมีดกรีดใจ นภัสทำไมต้องทำตัวแบบนี้ เขาพูดเสียงต่ำ น้ำเสียงของเขาดังก้องในห้องเงียบสงบ นภัสตัวสั่นมองเขาด้วยดวงตาเปียกชื้น ฉันแค่ต้องการความจริงวรินทร์เธอตอบ คำพูดของเธอสั่นเครือเต็มไปด้วยความกลัว วรินทร์หยุดเดินสายตาจ้องมองเธอแน่นิ่ง ความจริงบางอย่างเธอไม่ควรรู้เขากล่าวนภัสรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับกลองศึก ความรักที่เคยหวานชื่นกลายเป็นเงามืด เพียงหนึ่งสัปดาห์ก่อนพวกเขาเพิ่งแต่งงาน พิธีการสุดหรูจัดขึ้นที่กรุงเทพ แขกหลายร้อยคนร่วมยินดีในความรักของทั้งคู่ นภัสในชุดเจ้าสาวสวยงามราวกับเทพธิดา วรินทร์ยิ้มกว้างดูเหมือนชายในฝัน ทุกคนคิดว่านี่คือรักแท้ที่สมบูรณ์แบบ แต่คืนนี้ในหัวหินทุกอย่างเปลี่ยนไป โรงแรมแห่งนี้ควรเป็นสวรรค์ของฮันนีมูน ระเบียงมองเห็นทะเลกลิ่นดอกไม้ลอยบอน ผ้าม่านสีครีมพลิ้วไหวตามสายลม แต่บรรยากาศในห้องนี้หนักอึ้งราวกับฝันร้าย นภัสสัมผัสได้ถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา เธอมองไปที่กระเป๋าเดินทางของวรินทร์ มันวางอยู่มุมห้องซิปปิดแน่นหนา เมื่อวานเธอแอบเปิดมันด้วยความสงสัย สิ่งที่พบทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้น เอกสารลึกลับชื่อที่ไม่คุ้นเคย รูปถ่ายของผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่เธอ ในรูปนั้นผู้หญิงยิ้มแต่ตาเต็มไปด้วยความเศร้านภัสเก็บความลับนี้ไว้ในใจ เธอไม่กล้าถามวรินทร์ในตอนนั้น แต่คืนนี้เธออดกลั้นต่อไปไม่ไหว วรินทร์รูปในกระเป๋าคืออะไรเธอถาม เสียงของเธอดังก้องในความเงียบ วรินทร์หยุดชะงักร่างกายแข็งทื่อ เธอไม่ควรยุ่งเรื่องของฉันเขาตอบ น้ำเสียงของเขาเย็นชาราวกับน้ำแข็ง นภัสรู้สึกเหมือนมีดกรีดที่หัวใจ ชายที่เธอรักกลายเป็นคนแปลกหน้า ฉันเป็นภรรยาของคุณฉันมีสิทธิ์รู้ เธอกล่าว วรินทร์หัวเราะสีหน้าเปลี่ยนเป็นเยาะเย้ย ภรรยาเธอคิดว่าเธอรู้จักฉันจริงๆหรือ คำพูดของเขาดังก้องในหูของเธอนภัสลุกขึ้นยืนขาเริ่มสั่น เธอเดินไปที่ประตูหวังหนีจากห้องนี้ แต่ประตูล็อกแน่นเธอหมุนลูกบิดไม่ได้ วรินทร์ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้เธอร้อง เขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ใบหน้าไร้อารมณ์นภัสเธอรู้มากเกินไปแล้วเขากล่าว มือของเขาคว้าข้อมือเธอแน่นจนเจ็บนภัสร้องออกมาความกลัวครอบงำ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างสะท้อนใบหน้าวรินทร์ ใบหน้าที่เคยอบอุ่นกลายเป็นหน้ากากนภัสดิ้นรนแต่เขาแข็งแกร่งเกินไป ปล่อยฉันคุณทำอะไรเธอตะโกน เสียงของเธอสั่นสะท้านในห้องเงียบ วรินทร์ไม่ตอบดวงตาเขามืดมิด เขาลากเธอไปที่มุมห้องอย่างรวดเร็วนภัสสะดุดล้มลงพรมนุ่มสัมผัสผิว กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนจมูก หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก วรินทร์คุณคือใครกันแน่เธอถาม เขาคุกเข่าลงมองตรงเข้าไปในดวงตาเธอ คนที่เธอไม่ควรไว้ใจเขาตอบ คำพูดของเขาทำให้เธอหนาวถึงกระดูกนภัสมองไปรอบๆหาทางหนี โต๊ะข้างเตียงมีแจกันดอกไม้ตั้งอยู่ เธอเอื้อมมือไปคว้าแต่ช้าเกินไป วรินทร์คว้าแจกันไว้ก่อนสายตาดุร้าย อย่าทำให้เรื่องมันแย่ลงเขากล่าวนภัสรู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้าง ความรักที่เคยเชื่อมั่นพังทลายลง ภาพงานแต่งงานแวบเข้ามาในความคิด รอยยิ้มของวรินทร์ในวันนั้นหลอกลวงนภัสเริ่มสงสัยตั้งแต่ตอนนั้น ท่าทางของเขาในงานแต่งงานแปลกไป เขามองเธอด้วยสายตาที่เย็นชา แต่เธอคิดว่ามันเป็นแค่ความตื่นเต้น ตอนนี้เธอรู้แล้วมันคือสัญญาณ สัญญาณของความลับที่เขาซ่อนไว้นภัสพยายามสงบสติอารมณ์ เธอต้องหาทางออกจากฝันร้ายนี้ วรินทร์ปล่อยฉันแล้วเราคุยกันเธอกล่าว น้ำเสียงของเธอพยายามสงบแต่สั่น วรินทร์ยิ้มมันไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น คุยเรื่องมันจบแล้วนภัสเขากล่าว เขาลุกขึ้นยืนมองเธอจากด้านบน ร่างของเขาดูสูงใหญ่ราวกับยักษ์ย้ายนภัสรู้สึกตัวเองเล็กลงทุกขณะ เสียงคลื่นยังคงดังอยู่ด้านนอก แต่ในห้องนี้มีเพียงความเงียบที่น่ากลัวนภัสมองไปที่กระเป๋าเดินทางอีกครั้ง เอกสารในนั้นคือกุญแจของความลับ เธอต้องรู้ว่าเขาซ่อนอะไรไว้ แต่ตอนนี้เธอต้องเอาตัวรอด วรินทร์เดินไปที่โต๊ะเครื่องดื่ม เขาหยิบแก้ววิสกี้ขึ้นมาจิบช้าๆ เธออยากรู้ความจริงใช่ไหม เขาถามนภัสพยักหน้าดวงตาไม่ละจากเขา ความจริงจะทำร้ายเธอมากกว่าที่คิดเขากล่าว น้ำเสียงของเขาดังก้องในหัวของเธอนภัสรู้สึกถึงความหนาวเย็นในอากาศ ผ้าม่านยังคงพลิ้วไหวราวกับผี แสงจันทร์ส่องสะท้อนบนพื้นไม้เงา เงาของวรินทร์ทอดยาวราวกับสัตว์ร้ายนภัสรู้ว่าเธอต้องทำอะไรบางอย่าง เธอค่อยๆขยับตัวไปที่ขอบเก้าอี้ มือของเธอสัมผัสพื้นพรมนุ่มนวล หัวใจของเธอเต้นแรงราวกับจะระเบิด วรินทร์หันหลังให้เธอเพียงเสี้ยววินาที นี่คือโอกาสเดียวที่เธอมีนภัสลุกขึ้นวิ่งไปที่ประตู มือของเธอหมุนลูกบิดด้วยความหวัง แต่ประตูยังคงล็อกแน่นเหมือนเดิม วรินทร์หันกลับมาสายตาเต็มไปด้วยความโกรธนภัสเธอหนีฉันไม่ได้เขากล่าว เขาก้าวเข้ามาใกล้ร่างกายเต็มไปด้วยพลังนภัสถอยหลังจนชนกำแพงเย็น ผิวของเธอสัมผัสกำแพงที่ชื้นเล็กน้อย กลิ่นทะเลลอยเข้ามาผสมกับความกลัว หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก วรินทร์ยิ้มสายตาเต็มไปด้วยความมืด คืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของเราเขากล่าวนภัสรู้สึกโลกทั้งใบหมุนคว้าง ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะเผยออกมา แต่เธอจะมีชีวิตรอดเพื่อค้นหามันหรือไม่ หัวหินยามดึกเงียบสงัดราวกับเมืองร้าง คลื่นทะเลซัดฝั่งส่งเสียงดังก้องในความมืด ลมพัดผ่านม่านกลิ่นเค็มปะปนกลิ่นฝนนภัสยืนตัวสั่นมุมกำแพงเย็นชืด วรินทร์ยืนอยู่ตรงหน้าสายตาดุจพายุ มือของเขากำแก้ววิสกี้แน่นจนสั่นนภัสอย่าบังคับให้ฉันทำร้ายเธอเขากล่าว น้ำเสียงของเขาดังก้องราวฟ้าผ่านภัสกลืนน้ำลายดวงตาค้นหาทางหนี ประตูล็อกแน่นหน้าต่างสูงเกินเอื้อม กลิ่นน้ำหอมของวรินทร์ฉุนจมูก หัวใจของเธอเต้นแรงราวกลองศึก วรินทร์บอกฉันว่าคุณซ่อนอะไรเธอถาม น้ำเสียงของเธอสั่นแต่พยายามหนักแน่น วรินทร์ยิ้มสายตาเต็มไปด้วยความลับ บางเรื่องควรฝังไว้ในเงามืดเขาตอบ เขาก้าวเข้ามาใกล้รองเท้าส่งเสียงบนพื้นนภัสถอยหลังจนกำแพงขวางทาง ผิวสัมผัสพื้นผิวหยาบของกำแพง กลิ่นความชื้นจากฝนซึมเข้ามา เธอมองไปที่กระเป๋าเดินทางมุมห้อง เอกสารในนั้นยังคงหลอกหลอนความคิด รูปผู้หญิงปริศนาคือใครกันแน่ วรินทร์หันตามสายตาของเธอ เธอเห็นมากเกินไปแล้วนภัสเขากล่าว เขาวางแก้วลงบนโต๊ะเสียงดังกริกนภัสรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูก ฉันจะไม่เงียบคุณต้องบอกความจริงเธอกล่าว วรินทร์หัวเราะ เสียงดังก้องในห้อง ความจริงเธอรับมันได้จริงหรือเขาถามนภัสมองตาเขาพยายามอ่านใจ แต่ดวงตานั้นมืดมิดราวบ่อน้ำลึก เธอต้องหาทางออกจากฝันร้ายนี้ เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กต๊อก เวลาเหมือนหยุดนิ่งในห้องนี้นภัสสังเกตเงาที่หน้าต่าง เงาคนยืนอยู่นอกระเบียงเงียบๆ หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง วรินทร์มีคนอยู่นอกห้องเธอกล่าว เขาหันขวับมองไปที่หน้าต่าง เงานั้นหายไปราวกับไม่เคยมี อย่าพยายามเปลี่ยนเรื่องนภัสเขากล่าว แต่ความลังเลปรากฏในน้ำเสียงเขานภัสฉวยโอกาสวิ่งไปที่โต๊ะ มือคว้ากุญแจที่วางอยู่ข้างแก้ว วรินทร์ตะโกนขยับตัวตามเธอนภัสหยุดเดี๋ยวนี้เขาร้อง เธอวิ่งไปที่ประตูมือสั่นขณะปลดล็อก ประตูเปิดออกลมเย็นพัดเข้ามา กลิ่นทะเลและฝนปะทะใบหน้านภัสวิ่งออกไปในโถงทางเดิน ไฟสลัวส่องทางเดินยาวสุดสายตา พรมสีแดงนุ่มนวลใต้ฝ่าเท้า เสียงฝีเท้าวรินทร์ดังตามหลังมานภัสหันมองเขาไล่ตามอย่างรวดเร็ว หัวใจของเธอเต้นราวจะระเบิด เธอวิ่งลงบันดวนโรงแรมเงียบสงบ กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดลอยในอากาศ บันไดเย็นเยียบสัมผัสเท้าเปล่านภัสสะดุดเกือบล้มแต่ควบคุมตัวเอง เธอมาถึงล็อบบี้โรงแรมอันว่างเปล่า เคาน์เตอร์ต้อนรับว่างไม่มีพนักงาน โคมไฟระย้าส่งแสงสลัวสะท้อนพื้นนภัสมองไปที่ประตูทางออก ฝนตกหนักด้านนอกฟ้าคะนองดังสนั่น เธอวิ่งไปที่ประตูกระจกใหญ่ แต่ประตูถูกล็อกด้วยโซ่หนา นภัสเธอหนีไม่ได้วรินทร์ตะโกน เขายืนอยู่ที่บันไดสายตาดุร้ายนภัสมองรอบๆหาทางหนีอื่น มุมล็อบบี้มีประตูเล็กด้านข้าง เธอวิ่งไปที่นั่นผลักประตูสุดแรง ประตูเปิดออกเธอวิ่งเข้าไปในตรอก ฝนสาดลงมาเปียกชุดเดรสขาว กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นขยะฉุน ตรอกมืดมิดมีเพียงแสงจันทร์สลัวนภัสวิ่งต่อไปขาสั่นจากความหนาว เสียงฝีเท้าวรินทร์ยังคงดังตามมา เธอหลบหลังถังขยะเก่าๆในตรอก กลิ่นเน่าเหม็นทำให้เธอแทบอาเจียน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บในหน้าอกนภัสกลั้นหายใจรอให้เขาผ่านไป เงาของวรินทร์ปรากฏที่ปากตรอก เขาหยุดมองซ้ายขวาด้วยความโกรธนภัสออกมาเดี๋ยวนี้ เขาตะโกน ฝนกลบเสียงเขาให้เบาลงเล็กน้อยนภัสตัวสั่นมือกำถังขยะแน่น พื้นเปียกชื้นสัมผัสฝ่ามือเย็นเยียบ วรินทร์เดินเข้ามาในตรอกช้าๆ รองเท้าของเขาส่งเสียงแฉะบนพื้นนภัสรู้ว่าเธอต้องเคลื่อนไหว เธอค่อยๆขยับไปด้านหลังถัง เงามืดช่วยปกปิดร่างของเธอ แต่แล้วเท้าสะดุดกองขยะเปียก เสียงดังเล็กน้อยแต่เพียงพอให้วรินทร์ได้ยิน เขาหันขวับสายตาจับจ้องทิศทางเธอนภัสฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่เขากล่าวนภัสใจหายวาบกลัวจนตัวแข็ง เธอมองไปรอบๆหาทางหนีใหม่ ตรอกนี้มีทางแยกเล็กๆข้างหน้า เธอรวบรวมความกล้าวิ่งออกไป ฝนสาดหน้าเส้นผมเปียกติดใบหน้า กลิ่นคาวทะเลผสมฝนลอยในอากาศนภัสวิ่งเข้าไปในทางแยกมืด กำแพงอิฐเปียกชื้นสัมผัสไหล่เธอ เสียงฝีเท้าวรินทร์ดังใกล้เข้ามานภัสเห็นประตูไม้เก่าที่มุมตรอก เธอผลักประตูมันเปิดออกดังเอียด ด้านในเป็นโกดังร้างกลิ่นฝุ่นหนาแน่น แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแตกลอดนภัสวิ่งเข้าไปซ่อนหลังลังไม้ กลิ่นไม้เก่าผสมสนิมลอยในอากาศ พื้นคอนกรีตเย็นสัมผัสเท้าเปล่า เธอได้ยินเสียงประตูเปิดอีกครั้ง วรินทร์เข้ามาในโกดังมองรอบๆนภัสอย่าทำให้มันยากเขากล่าว น้ำเสียงของเขาเย็นชาดังก้องในโกดังนภัสกลั้นหายใจมองผ่านช่องหลัง เงาของเขาเคลื่อนไหวช้าๆในความมืดนภัสเห็นบางอย่างวาววับในมือเขา มันคือมีดเล่มเล็กแสงสะท้อนคมมีด หัวใจของเธอหยุดเต้นชั่วขณะ วรินทร์ไม่ใช่แค่เจ้าบ่าวที่ทรยศ เขาเป็นอันตรายมากกว่าที่คิด นภัสมองไปรอบๆหาทางหนี มุมโกดังมีบันไดเหล็กขึ้นชั้นสอง เธอค่อยๆขยับไปทางบันได พื้นคอนกรีตเย็นจนเท้าชา เสียงฝนยังคงดังก้องด้านนอก นภัสก้าวขึ้นบันไดเสียงดังเล็กน้อย วรินทร์หันขวับมองมาที่บันได นภัสฉันเห็นเธอแล้ว เขากล่าวนภัสวิ่งขึ้นบันไดสุดกำลัง บันไดเหล็กสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้า เธอถึงชั้นสองมืดมิดและหนาวเย็น กลิ่นสนิมและฝุ่นอบอวลในอากาศ หน้าต่างแตกมองเห็นฝนด้านนอก นภัสมองหาที่ซ่อนอย่างสิ้นหวัง มีกองผ้าใบเก่าๆอยู่มุมหนึ่ง เธอวิ่งไปหลบหลังผ้าใบนั้น กลิ่นผ้าเปียกชื้นทำให้หายใจลำบาก เสียงฝีเท้าวรินทร์ดังขึ้นบันได นภัสรู้ว่าเวลาเธอเหลือน้อย เธอต้องหาทางออกจากที่นี่ แต่แล้วเธอเห็นบางอย่างบนพื้น สมุดบันทึกเก่าๆเปียกฝนเล็กน้อย นภัสหยิบมันขึ้นมาด้วยมือสั่น หน้าปกมีชื่อเขียนด้วยลายมือ ภัทราชื่อนั้นทำให้ใจเธอสั่น มันคือชื่อผู้หญิงในรูปปริศนา นภัสเปิดสมุดหน้าสุดท้ายมีข้อความ ถ้าใครพบสมุดนี้วรินทร์คือ ข้อความขาดหายถูกน้ำฝนเลือนลาง นภัสรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูก วรินทร์ก้าวขึ้นมาถึงชั้นสองแล้ว เงาของเขาทอดยาวบนพื้นเปียก มีดในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์ นภัสกำสมุดแน่นหัวใจเต้นแรง ความจริงใกล้เข้ามาแต่อันตรายยิ่งกว่า โกดังร้างในหัวหินมืดมิดราวหลุมศพ ฝนตกหนักส่งเสียงกระทบหลังคาเหล็ก กลิ่นสนิมและผ้าเปียกอบอวลในอากาศ นภัสซ่อนตัวหลังกองผ้าใบเก่า มือของเธอกำสมุดบันทึกแน่นจนเจ็บ ชื่อภัทราในสมุดยังหลอกหลอน วรินทร์ยืนอยู่ชั้นสองมีดในมือ เงาของเขาทอดยาวราวปีศาจร้าย แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแตกเป็นเสียง นภัสกลั้นหายใจหัวใจเต้นระรัว เสียงฝีเท้าของวรินทร์ดังใกล้เข้ามา รองเท้าส่งเสียงแฉะบนพื้นคอนกรีต นภัสฉันรู้ว่าเธออยู่ที่นี่เขากล่าว น้ำเสียงของเขาเย็นชาดังน้ำแข็ง นภัสรู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูกสันหลัง สมุดในมือเหมือนระเบิดที่พร้อมระเบิด ข้อความขาดหายในสมุดยังคงวงเวียน วรินทร์คือคำนั้นคืออะไร เธออยากรู้แต่กลัวคำตอบนั้น วรินทร์เดินช้าๆมองรอบโกดัง มีดในมือเขาสะท้อนแสงจันทร์วาววับ นภัสขยับตัวเล็กน้อยผ้าใบสั่น เสียงผ้าเสียดสีดังเล็กน้อยในความเงียบ วรินทร์หยุดชะงักหันมองทิศทางเธอ ออกมาเดี๋ยวนี้อย่าทำให้มันแย่เขากล่าวนภัสรู้ว่าเวลาเธอกำลังหมดลง เธอมองไปรอบๆหาทางหนีสุดท้าย มุมโกดังมีหน้าต่างเก่าๆผุพัง ฝนสาดเข้ามาเปียกพื้นจนลื่น นภัสตัดสินใจต้องเสี่ยงครั้งนี้ เธอค่อยๆคลานไปทางหน้าต่าง พื้นคอนกรีตเย็นเยียบสัมผัสเขา กลิ่นฝนและสนิมฉุนจนแสบจมูก วรินทร์เคลื่อนไหวอีกครั้งใกล้เข้ามานภัสถึงหน้าต่างมือสัมผัสกรอบไม้ ไม้ผุกร่อนเสี้ยนทิ่มนิ้วจนเจ็บ เธอผลักหน้าต่างมันเปิดออกดังเอียด ฝนสาดหน้าผมเปียกติดใบหน้านภัสปีนออกไปลงสู่พื้นด้านนอก พื้นดินเปียกแฉะดินติดเท้าเหนียว กลิ่นดินและใบไม้เน่าลอยในอากาศ เธอวิ่งผ่านตรอกมืดฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสนั่นแสงสว่างวูบนภัสหันมองวรินทร์ตามออกมา เงาของเขาใหญ่โตในแสงฟ้าผ่า มีดในมือเขายังคงวาววับน่ากลัวนภัสวิ่งต่อไปขาสั่นจากความหนาว ตรอกนี้มืดมิดเงาทอดยาวน่าสะพรึง เธอสะดุดหินก้อนเล็กเกือบล้ม มือยันกำแพงอิฐผิวหยาบขูดผิว กลิ่นขยะเปียกลอยมาจากทางข้างทางนภัสเห็นแสงไฟจากถนนใหญ่ ความหวังจุดขึ้นในใจที่หวาดกลัว เธอวิ่งไปทางแสงนั้นสุดกำลัง ฝนสาดลงมาไม่หยุดตัวเปียกโชก ชุดเดรสขาวติดตัวราวผิวที่สองนภัสถึงถนนใหญ่รถผ่านไปมา แสงไฟหน้ารถสว่างจ้าท่ามกลางฝน เธอโบกมือหวังให้ใครหยุดช่วย แต่รถทุกคันขับผ่านไปไม่สนใจ วรินทร์ปรากฏตัวที่ปากตรอกแล้ว สายตาของเขาจ้องมองเธอแน่วแน่นภัสรู้สึกเหมือนเหยื่อในกับดัก เธอวิ่งต่อไปตามทางเท้าเปียก ร้านค้าปิดเงียบเมืองนี้หลับไหล กลิ่นอาหารจากร้านข้างทางยังลอยนภัสเห็นป้ายร้านกาแฟเล็กๆ ประตูร้านปิดแต่มีแสงสลัวภายใน เธอเคาะประตูแรงๆมือสั่นรัว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉัน เธอร้อง เสียงของเธอจมหายในเสียงฝน วรินทร์เดินมาใกล้ก้าวย่างมั่นคง มีดในมือเขาซ่อนใต้เสื้อคลุมนภัสเคาะประตูอีกครั้งสิ้นหวัง แต่แล้วประตูเปิดออกเล็กน้อย ใบหน้าผู้หญิงแก่ปรากฏในช่องประตู เด็กสาวเกิดอะไรขึ้น เธอถามนภัสน้ำตาคลอพูดแทบไม่ออก เขาจะฆ่าฉันช่วยฉันด้วยเธอกล่าว ผู้หญิงแก่ดึงเธอเข้าไปในร้าน กลิ่นกาแฟเก่าผสมฝุ่นลอยในอากาศ ร้านมืดสลัวมีเพียงโคมไฟเก่านภัสทรุดนั่งมือยังกำสมุด ผู้หญิงแก่ปิดประตูล็อกแน่นหนา ปลอดภัยแล้วบอกฉันว่าเกิดอะไรเธอกล่าวนภัสหายใจถี่มองไปที่ประตู เขาสามีฉัน เขาไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักเธอกล่าว น้ำตาไหลลงแก้มผสมน้ำฝนเปียก ผู้หญิงแก่ขมวดคิ้วมองสมุดในมือ สมุดนั้นคืออะไรเธอถามเสียงนุ่มนภัสเปิดสมุดมือสั่นขณะพลิก หน้าที่เปียกฝนมีลายมือเลือนลาง ภัทราเธอคือใครนภัสพึมพำ ผู้หญิงแก่หน้าเปลี่ยนสีทันที ภัทราเธอรู้จักภัทราได้ยังไงเธอถามนภัสชะงักมองหน้าเธอด้วยความงุนงง คุณรู้จักภัทรานภัสถามกลับ ผู้หญิงแก่เงียบไปดวงตาเต็มความเศร้า ภัทราเป็นลูกสาวของฉันเธอกล่าว น้ำเสียงของเธอสั่นเครือด้วยความเจ็บปวดนภัสรู้สึกหัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ สมุดในมือหนักราวก้อนหินใหญ่ ลูกสาวคุณเธออยู่ที่ไหนนภัสถาม ผู้หญิงแก่ก้มหน้าน้ำตาหยดลง ภัทราเสียชีวิตเมื่อ2 ปีก่อนเธอกล่าวนภัสรู้สึกโลกทั้งใบหมุนคว้าง รูปในกระเป๋ารินคือภัทรา แต่ภัทราเสียชีวิตแล้ววรินเกี่ยวข้องอย่างไร เสียชีวิตยังไงนภัสถามเสียงสั่น ผู้หญิงแก่ถอนหายใจมองไปที่มุมร้าน เธอถูกฆาตกรรมคดีไม่เคยคลี่คลายเธอกล่าวนภัสรู้สึกหนาวเย็นในกระดูกสันหลัง สมุดในมือมีคำตอบที่อันตราย เธอพลิกหน้าสุดท้ายข้อความเลือนลาง วรินคือฆาตกรคำนั้นชัดเจนขึ้นนภัสตัวสั่นมองไปที่ประตู วรินยังอยู่ข้างนอกรอโอกาส เขาอยู่ที่นี่เขาจะฆ่าฉันนภัสกล่าว ผู้หญิงแก่ลุกขึ้นคว้าโทรศัพท์เก่า ฉันจะโทรหาตำรวจอยู่เฉยๆนะเธอกล่าว แต่แล้วหน้าต่างร้านแตกดังโครม วรินยืนอยู่ตรงนั้นเงามืดน่าสะพรึง มีดในมือเขาสะท้อนแสงโคมไฟนภัสเธอหนีฉันไม่ได้เขากล่าว ผู้หญิงแก่ร้องกรีดโทรศัพท์หล่นพื้นนภัสลุกขึ้นวิ่งไปที่หลังร้าน กลิ่นกาแฟและฝุ่นหายไปในความตื่นตระหนก ประตูหลังร้านอยู่ไม่ไกลนัก เธอผลักประตูมันเปิดออกสู่ตรอก ฝนยังตกหนักพื้นเปียกลื่นถลายนภัสวิ่งออกไปสมุดยังอยู่ในมือ วรินตะโกนตามหลังเสียงดังก้องนภัสฉันจะตามหาเธอให้เจอเขาร้องนภัสวิ่งผ่านตรอกมืดมิดและหนาว กลิ่นขยะและฝนผสมกันจนแสบจมูก เธอเห็นแสงไฟจากร้านสะดวกซื้อ ความหวังจุดขึ้นอีกครั้งในใจ แต่สมุดในมือหนักอึ้งด้วยความจริง วรินคือฆาตกรหรือมีอะไรมากกว่านั้นนภัสรู้ว่าเธอต้องค้นหาคำตอบ แต่ตอนนี้เธอต้องมีชีวิตรอดก่อน ฝนยังคงสาดลงมาไม่หยุดหย่อน เงาของวรินยังคงตามหลอกหลอนนภัสวิ่งต่อไปในความมืด ความจริงใกล้เข้ามาแต่อันตรายยิ่งกว่า หัวหินยามดึกเปียกชุ่มด้วยสายฝน ถนนเงียบสงัดเสียงฝนดังราวน้ำตกนภัสวิ่งผ่านตรอกกลิ่นขยะฉุนจมูก สมุดบันทึกในมือหนักราวตะกั่ว แสงร้านสะดวกซื้อสว่างไสวอยู่ข้างหน้า ความหวังจุดขึ้นในใจที่หวาดกลัว เท้าเปล่าสัมผัสพื้นเปียกเย็นเยียบ ชุดเดรสขาวเปียกโชกติดผิวเหนียว วรินยังตามมาเสียงฝีเท้าดังไกลนภัสเธอหนีฉันไม่ได้เขาตะโกน เสียงของเขาดังก้องท่ามกลางสายฝนนภัสหันมองเงาของเขาใกล้เข้ามา มีดในมือเขาสะท้อนแสงไฟถนน หัวใจของเธอเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกนภัสวิ่งถึงร้านสะดวกซื้อแล้ว ประตูอัตโนมัติเปิดออกเสียงดังกริก กลิ่นเครื่องปรับอากาศเย็นฉ่ำพุ่งเข้าใส่ พนักงานหนุ่มมองเธอด้วยความงุนงง ช่วยด้วยเขาจะฆ่าฉันนภัสร้อง เธอชี้ไปที่ประตูวรินยืนอยู่ พนักงานคว้าโทรศัพท์มือถือขึ้นทันที ผมจะโทรหาตำรวจใจเย็นใจเย็นนะเขากล่าวนภัสทรุดนั่งมือยังกำสมุดแน่น พื้นกระเบื้องเย็นสัมผัสผิวเปียกชื้น กลิ่นพลาสติกและของว่างลอยในอากาศ วรินทร์ยืนนิ่งที่หน้าประตูร้าน สายตาของเขามืดมิดราวบ่อน้ำลึกนภัสมองสมุดในมือข้อความเลือนลาง วรินทร์คือฆาตกรคำนั้นชัดเจน แต่มีบางอย่างในใจเธอเริ่มสงสัย ภัทราเสียชีวิตวรินทร์เกี่ยวข้องจริงหรือนภัสเปิดสมุดอีกครั้งมือสั่นรัว หน้าสุดท้ายมีรอยขีดเขียนเพิ่มเติม อย่าเชื่อวรินทร์เขาไม่ใช่คนนั้นนภัสชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้น ข้อความนี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่ วรินทร์ไม่ใช่ฆาตกรของภัทรา แล้วทำไมเขาถือมีดไล่ตามเธอ เสียงไซเรนตำรวจดังลั่นจากไกลๆ แสงไฟกระพริบสะท้อนบนถนนเปียก วรินทร์หันมองแล้ววิ่งหนีไป เงาของเขาหายไปในตรอกมืดนภัสถอนหายใจแต่ใจยังไม่สงบ พนักงานร้านวางโทรศัพท์มองเธอด้วยความห่วง ตำรวจกำลังมาคุณปลอดภัยแล้วเขากล่าวนภัสพยักหน้าแต่สมองหมุนวน สมุดในมือเหมือนกุญแจสู่ความลับ เธอพลิกหน้าอื่นๆหาคำตอบเพิ่ม ลายมือเลือนลางเขียนด้วยความรีบร้อน ภัทรารู้ความจริงเกี่ยวกับเขาข้อความหนึ่งระบุ เขาหมายถึงใครวรินทร์หรือไม่นภัสนึกถึงรูปในกระเป๋าเดินทาง ใบหน้าของภัทราเต็มไปด้วยความเศร้า เธอรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่มืดมิด รถตำรวจมาถึงเสียงล้อหยุดดังแกรก ตำรวจสองนายเดินเข้ามาในร้าน กลิ่นยางเปียกและเครื่องแบบลอยมา เกิดอะไรขึ้นคุณปลอดภัยหรือไม่นายหนึ่งถามนภัสเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยน้ำเสียงสั่น เธอยื่นสมุดบันทึกให้ตำรวจดู นี่คือหลักฐานสามีฉันอาจเป็นฆาตกรเธอกล่าว ตำรวจรับสมุดมองหน้าด้วยความจริงจัง เราจะตรวจสอบไปโรงพักกันก่อนเขากล่าวนภัสลุกขึ้นขายังสั่นเล็กน้อย ฝนด้านนอกเริ่มซาแต่ฟ้ายังมืด กลิ่นเปียกชื้นและยางรถลอยในอากาศนภัสเดินตามตำรวจไปที่รถ ที่นั่งในรถเย็นและมีกลิ่นหนังเก่า เธอมองออกไปนอกหน้าต่างเปียกฝน หัวหินเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความลับ ที่โรงพักแสงนีออนสว่างฮิแซดนภัสนั่งตัวสั่นในห้องสอบสวน กลิ่นกาแฟเก่าและกระดาษลอยในอากาศ ตำรวจคนหนึ่งยื่นน้ำให้เธอ เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังอีกครั้งเขากล่าวนภัสเล่าถึงวรินทร์และสมุดบันทึก เธอเล่าถึงภัทราและข้อความปริศนา ตำรวจจดบันทึกมองสมุดด้วยความสนใจ เราจะตามหาคนชื่อวรินทร์ทันทีเขากล่าวนภัสพยักหน้าแต่ใจเต้นระรัว บางอย่างในสมุดทำให้เธอสงสัย อย่าเชื่อวรินทร์เขาไม่ใช่คนนั้น ประโยคนั้นวงเวียนในหัวไม่หยุด ถ้าวรินทร์ไม่ใช่ฆาตกรแล้วใครเล่านภัสนึกถึงท่าทางวรินทร์ในคืนนี้ ความโกรธในตาเขาความเย็นชา แต่มีบางอย่างไม่เข้ากันในใจ วรินทร์เคยรักเธอหรือทั้งหมดเป็นการแสดง ตำรวจส่งเธอกลับไปพักที่โรงแรม โรงแรมเดิมที่ควรเป็นสวรรค์ฮันนีมูน กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนในล็อบบี้นภัสเดินไปที่ห้องสวีทเก่า ประตูยังเปิดแง้มไว้ตั้งแต่นี้ กลิ่นทะเลลอยเข้ามาผสมน้ำหอม กระเป๋ารินยังวางอยู่มุมห้องนภัสหยิบมันขึ้นมามือสั่นเล็กน้อย เธอเปิดซิปพบรูปภัทราเหมือนเดิม แต่มีจดหมายฉบับหนึ่งซ่อนอยู่ ลายมือเดียวกับในสมุดบันทึก วรินทร์ถูกหลอกเขาไม่รู้ความจริงนภัสชะงักหัวใจเต้นแรงอีกครั้ง วรินทร์ถูกหลอกโดยใครกันแน่ เธออ่านต่อข้อความทำให้ใจสั่น ภัทรารู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา เขาไม่ใช่วรินทร์แต่เป็นคนอื่นนภัสนึกถึงงานแต่งงานที่กรุงเทพ มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งในงาน เขามองวรินทร์ด้วยสายตาแปลกๆนภัสคิดว่าเป็นแค่แขกทั่วไป แต่ตอนนี้เธอเริ่มสงสัยในตัวเขา ชายคนนั้นคือใครทำไมจ้องวรินทร์นภัสรู้สึกถึงความลับที่ลึกกว่า วรินทร์อาจไม่ใช่ตัวร้ายที่แท้จริง แต่เขากำลังหนีหรือปกป้องอะไรนภัสนั่งลงบนเตียงมองสมุดอีกครั้ง ข้อความในสมุดเริ่มชัดเจนขึ้น ภัทรารู้ว่าเขาคือเงามืด เงามืดคือใครความจริงคืออะไรนภัสรู้สึกหนาวเย็นในกระดูก กลิ่นทะเลจากระเบียงพัดเข้ามา แสงจันทร์สาดส่องพื้นไม้เงางามนภัสมองไปที่รูปของภัทรา ดวงตาคู่นั้นเหมือนรู้ความลับ วรินทร์อาจเป็นเพียงหมากในเกม เกมของใครบางคนที่ควบคุมทุกอย่างนภัสรู้สึกถึงอันตรายที่ใหญ่กว่า ตำรวจยังคงตามหารินอยู่ แต่ความจริงอาจซับซ้อนเกินคาดนภัสกำสมุดแน่นหัวใจเต้นแรง มีบางอย่างในหัวหินยังคงซ่อนอยู่ เงามืดนั้นอาจยังคงเดินเพ่นพ่านนภัสรู้ว่าเธอต้องสู้ต่อ ความจริงรออยู่แต่ราคาสูงเกิน ฝนหยุดตกแล้วเมืองเงียบสงบ แต่นภัสรู้ว่าพายุใหญ่กำลังมา